ครับสวัสดีครับนี่คือโรงเรียนพัฒนาปัญญานะครับอยู่จังหวัดอุดรธานี หนึ่งในโรงเรียนเครือข่ายของ โครงการห้องเรียนยานากาวานะครับซึ่งเป็นห้องเรียนที่เราได้จัดทำขึ้นมาเพื่อที่จะให้เป็นห้องเรียนพิเศษสำหรับการเรียนการสอนภาษาญี่ปุ่นวัฒนธรรมญี่ปุ่นเพื่อการสื่อสารนะครับ เอาละครับโรงเรียนนี้เป็นโรงเรียนหนึ่งซึ่งในจังหวัดอุดรธานีเป็นโรงเรียนแรก นะครับเป็นโรงเรียนที่หนึ่งในภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ แล้วก็วันนี้เราก็พาคุณครูญี่ปุ่นมาเพื่อที่จะพบปะกับนักเรียนในวันนี้เราเข้าไปดูเลยว่าข้างในโรงเรียนนี้เป็นอย่างไรบ้างครับเชิญเลยครับ โอ้ ตอนเข้ามาก็จะมีป้อมยามนะครับ แล้วก็มี ศาลพระภูมิ เป็นโรงเรียนที่มีเศรษฐกิจพอเพียงด้วยนะครับ โรงเรียนที่มีเศรษฐกิจพอเพียงด้วยเห็นไหมฮะก็จะมีการปลูกต้นไม้คล้ายๆกับของมัธยมยานากาวาที่จังหวัดนครศรีธรรมราชด้วยนะครับ มาดูสิครับ นี่มีต้นไม้พลูด่างนะครับออกมาอย่างสวยงาม และก็มาดูทางนี้ครับ ซึ่งก็จะเป็นการปลูกต้นไม้ที่คล้ายๆกับ มัธยมยานากาวาเนี่ยนะครับนี่ก็มีต้นมะละกอ นะฮะ มีมะละกอเห็นไหมครับเนี่ยนะพระพยามีภาษาอังกฤษอยู่ด้วยนะครับ นี่ต้นพริก นะและก็มีต้นมะนาว นะ ปลูกในปล้องบ่อพื้นที่ไม่เยอะนะครับแต่ว่าก็สามารถที่จะทำเศรษฐกิจพอเพียงได้เช่นเดียวกันเป็นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ของนักเรียนไปด้วยในซ้ำไปนะครับอ่ะมาดูบริเวณตรงนี้ดีกว่านะครับ นี่ก็เป็นดอกไม้นะฮะดอกไม้ต่างๆที่ออกมานะครับ แล้วก็มีพระพุทธพิทักษ์ชัยทศทิศนะครับเป็นพระน่าจะประจำโรงเรียนเวลานักเรียนเข้ามาเนี่ยก็ได้มีโอกาส นมัสการพระพุทธรูปนี้ด้วยนะครับ อ่ะ โอเคเชิญทางนี้ดีกว่าครับ สวัสดีครับ อ๋ออยู่ชั้นไหนแล้วครับปุ๊ป.3นะโอเค นี่ก็คงจะเป็นการเตรียมตัวเพื่อที่จะให้มี เขาเรียกว่าคริสต์มาสนะฮะแต่คริสต์มาสไปครับไปนะครับตรงนี้ โอ้โหนี่ดีครับ คิดดีพูดดีทำดีโชคดี นะฮะ ตากำนันแดงโชคทวีนี่ก็เป็น แล้วครับมาดูบรรยากาศของหน้าโรงเรียนนี้นะครับนี่เข้าไปก็จะมีเด็กๆก็อยู่บนบริเวณที่ลาน เขาเรียกว่าหน้าโรงเรียน นะฮะและก็มีการเตรียมความพร้อมเพื่อที่จะให้มีการจัดคริสต์มาสในเดือนนี้นะน่าจะเป็นวันที่ 24-25 ธันวาคมที่จะถึงนี้นะครับโอเคนี่คือหนึ่งในห้องเรียนยานากาวาที่จังหวัดอุดรธานีครับ สวัสดีครับ
ดวงอาทิตย์สาดส่องแสงจ้า ยานากาวาส่องปัญญาทั่วไทย สร้างเยาวชนให้เป็นคนพันธุ์ใหม่